พี่ปูจะทำงากระจกกันนะคะ แต่ว่ามีส่วนผสมของของที่เหลือปนๆเปๆกันไปก็แล้วกันนะคะ ลูกสาวพี่ปูชอบเมนูนี้นะคะ การทำก็ไม่ยากนะคะ ดูแป๊บเดียวก็ทำได้แล้ว ท่านผู้ชมคะมาพบกับเมนูง่ายๆของพี่ปูนะคะ วันนี้พี่ปูจะทำอะไรไม่ยากเลยนะคะ ตอนนี้พี่ปูก็มาค้นในครัวนะคะ ว่ามีอะไรที่จะเสียหายนะคะ ก็ต้องถนอมอาหารกันใหม่นะคะ เพื่อให้มันยืดอายุการใช้งานหรือว่าทำเมนูซะก่อนที่เขาจะเสียนะคะ งาดำนะคะมีติดบ้านอยู่นะคะ ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ ที่จะทำเมนูนะคะด้วยความรักสุขภาพสุดขีดซื้อมาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วก็แฟลกซีสนะคะที่มีอยู่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ บอกก่อนว่าตัวงาดำเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้พี่ปูมีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบ กรัม และแฟลกซีดพี่ปูมีอยู่ สองร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายพี่ปูมี สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เมนูนี้ใครจะเป็นของหวานทานเล่นในช่วงกินเจก็ได้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่ปูใส่แฟลกซีดไปก่อนนะคะ เพราะว่าเม็ดเขาใหญ่นะคะ ก็ต้องคั่วเขาสักพักนะคะ ก่อนที่จะเอางาดำลงไปนะคะ แต่ว่าใครจะคั่วทีละอย่างก็ได้นะคะ มันก็จะเร็วหน่อยนะคะ ในเรื่องความกรอบนะคะ แยกกันไปเลย แต่ว่าพี่ปูจะใส่งาดำลงไปแล้วนะ มันไม่มีอะไรเลยนอกจากพี่ปูเสียดายของนะคะ ซื้อซับซื้อซ้อนมากค่ะในบ้านเนี่ยนะคะ อยากได้อะไรก็ซื้อมาแล้วเวลาทานไม่หมดเนี่ยนะคะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างก็มีราคาพอสมควรนะคะ เราก็มาถนอมอาหารโดยวิธีของเรานะคะ ให้ทานได้สบายๆของพวกนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากให้เอ่อหอมนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาคั่วนะคะ จนกว่าเม็ดเขาจะพองนะคะ ใจเย็นๆค่ะ พี่ปูก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเนี่ยนะคะ ในน้ำตาลทรายสามร้อยห้าสิบกรัมของพี่ปูเนี่ยนะคะ แล้วก็คนนะคะ พี่ปูไม่ชอบเอ่อขนมที่หวานอย่างเดียวนะคะ พี่ปูก็ใส่เกลือลงไปตัดนิดนึง เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเกินดีนะคะ เพราะว่าจากกรอบจะกลายเป็นขมนะคะ เรามาทำขั้นตอนอื่นกันเลยค่ะ พี่ปูจะใส่น้ำตาลทรายกับเกลือลงไปนะคะ พี่ปูใช้ไฟอ่อนนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ พี่ปูไม่ได้ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ พี่ปูก็จะรอน้ำตาลทรายละลายนะคะ เราต้องใจเย็นพอสมควรนะคะ กว่าน้ำตาลจะละลายเนี่ยนะคะ โดยที่เราไม่เติมน้ำเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้ามั่นใจว่าน้ำตาลทรายของเราเนี่ยนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ เราจะใส่งากับแฟลกซีดลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อมั่นใจว่าเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ภาชนะนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ พี่ปูก็มีกระดาษไขนะคะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางทับเนี่ยนะคะ แล้วพี่ปูก็จะกดนะคะ ให้มันเอ่อรูปร่างดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จัดแต่งรูปทรงให้สวยงามตามที่ตัวเองชอบนะคะ พี่ปูก็ใช้เอ่อไม้กลิ้งนะคะ มากลิ้งสักนิดนึงนะคะ งาเนี่ยจะร้อนนานหน่อยนะคะ หลังจากกลิ้งจนคิดว่ารูปร่างดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ดึงกระดาษไขออกนะคะ เราต้องตัดตอนที่เขายังร้อนๆอุ่นๆนะคะ ไม่งั้นจะตัดลำบากนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ทำรูปร่างตามความต้องการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นงาดำของพี่ปูกับ เมล็ดแฟลคซีสนะคะ ก็ไม่เสียหายแล้วนะคะ พี่ปูมาปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ